สิฮักน้อง ให้ห้องจำได้อายสิสงสาร สิให้น้องตายพุ่นบ่ ใจสิรู้ตัว
เขาออนแล้วนะคะ
นับเทือที่เกือ
เริ่มไม่หรอ
เริ่มแล้ว
น้ำตา เมื่อใด
ยุดีมีแห้งยุแดงมีฮี่พี่น้องปองป่ายสกุสคนนะคะ มันนี้ปากซีดไปนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าลิปสติกเป็นชนีตะอตะหักนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอต้อนรับพี่น้องขอน้ำยาล่าวนี่ด้วยค่ะ เต้นแบ่งเอาเลยนะ
ไม่ป้า
ตอนนั้นยาบาไทยสีเลือดกว่าบ่
ไม่กินน้ำมันตันเสียง
มึงจะกินกะทิเตี๋ย
ฮะ
มึงจะกินกะทิเตี๋ย
จานนะพวกแบบมันพี่มา
ป้าแรงมา
ตอนไม่หลาย
ขอน้ำยาล่าวนี่ด้วยเอื้อย
แต่น้ำยาเล่าบนนะ
เอาอันอุ่นอยู่ไหนมันอย่างสั่น
น้ำยาเล่าไม่อุ่นเราเอามาให้
มันกินน้ำยาใช่
กันไหน จ้าแม่
พี่น้องมันนี้บะหมี่ข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวมันสิอ้วนเขากินแนวอื่นนะคะ
มื้อวันธรรมดานะคะ
แมนค่ะอันนี้คือเป็นแบบตำมะฮุงสัตว์เผ็ดคือมือนี้ข่อยกะซีกินโซ่มูเซานะคะ เม็ดกับซีอาจขาขาให้หายเพราะซีจีว่าช่วงนี้เริ่ม เริ่มบ่ไหวแล้ว บ่ท่านได้กินข้าวเที่ยงนะคะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นข่อยกะสิจัดเผ็ดขึ้นนี่ สวัสดีพี่น้องปบ่ายคนนะคะ อืม ต้นขอน้ำยาล่าวเลยนะคะ เอาผักบ้างฮะ เดี๋ยวนะคะพี่น้องคอยเน้นน้ำยาล่าวก่อน
แล้วบ้าง
ต้นเอาไปหนึ่งยาลาว
ไม่เอา เอ๊ะ
ขอถั่วงอกเยอะๆนะคะ
จ้ากินเราเนี้ยมันเสียมากถึงเสีย
น้ำยาลาวกะขอบคุณพี่เติ้ลนะคะแม่ครัวของเฮานะคะ แล้วใครกะทิไส้นี่พี่น้องในภาคเกษตรสวัสดีพี่น้องประภัยสุขคนนะคะขนาดเปิดแอร์เฮียกันยังไหลเพราะฉะนั้นการกินข้าวของข่อยมื้อนี้ จัดเผ็ดไปเลย บีวางไดสวัสดีปานะคะสวัสดีอ่อ ใส่น้ำผักเกษตรแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็สิจัดเผ็ดกันต่อกับน้ำยาข้าวปุ้นนะคะ กับอุ่นมะฮอนๆนะคะน้ำยาเล่านะคะพี่น้อง เนื้อป่าอาจจะอยู่ ในถุง คือประเทศเนื้อป่าใส่ในลูกหนา
ไม่เห็นเลย เป็นอย่างน้อยมัน
มันคนๆอยู่ในข้างล่างเนื้อป่ามันสีแสบแค่หนึ่งเด้อ บ่อ้วนดอกกินเป็นวันนี้ข้าวปุ้นข้าวปอกนี่ แตกตะบุฟเฟ่บุบดากอยู่นั่นมันอ้วนมันพี่ แป๊บนึงเลยค่ะพี่น้อง ปัดหอนแห้งเตินมันเวฟแนวไหนวะ
เอาไปกินไปบ้านหอนนั่นบอก
แมนแต่ว่ามันหอนไปไหมอ๋อ อ๋อจับหู อ๋อ ฮอนๆค่ะพี่น้องปองป่ายมาแม่ป้า เด็กเดือนไปกับสิพักกันนอนหิวนอนอย่างตะเนาะ เบ้าเรื่องที่อยู่ในลิฟต์ในยายโมลิฟต์อย่างยะหล่อน
ในขีบในขีบของพี่มาโคบ
คลิปเป็นอย่างล่ะ
หลายขีบเลย
แป๊บนึงนะคะเทเนื้อป่าลงก่อนมันบ่เบิด สวัสดีพี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนานะคะพอออกไปโรงเรียนแล้วติครับไปแล้วค่ะตอนนี้ก็เป็นเด็กหญิงแต่งโมตามเคยนะคะพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง เพิ่มเนื้อป่าก่อนเด้อ น้ำยาล้าวนะคะพี่น้อง ทำจากปลาดุกนะคะ ที่ตายแล้วนะ
ท่านจะปลาดูที่ต้องเข่าจากยุโรป
เขาจะกินสมงัวไปน้ำนะคะพี่น้องค่ะ คอยกับมีหลายอย่างหลายแน่เพราะว่าขอยอยู่ใกล้ตลาดก็สิเป็นอ่อ
อ๋อ
บักพริกหน่วยนะคะซึ่งเป็นบักพริกหน่วยที่ ของไทยบ้านเฮานะคะหนึ่งตำบลพ่อเพียงเลียงอำเภอนะคะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นในภาคเกษตร
เขาเอิญมัน เขาเอิญมันพริกอย่างต่อ
บักพริกอ่อ พริกขามป้อมนะแม่นบ่
พร้อมแฮน พริกหนุ่ยพริกมันยังมาเมีย
พริกขี้หนู
ไม่ใช่พริก ที่คนเล่าเขาเอิญพริกหนุ่ย
พริกอีหยังพี่น้องว่าด้วยนี่พริกเขียวๆนี่
<laughs> คอยขโมยหมดอ่ะ
เดี๋ยวเด้อ ปลาแดกมันหล่นจานจานมันหน่อยคอยชิอ้ำไอ้มุดเจ้ามึงอ้าม อืม แม่ง
แม่
อันนี้ต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้านฮ้อนๆไปนี่
ยังนี่
อืม พี่น้อง สวัสดีมาดามเปิ้ลนะคะ พี่น้องมาเด้อแห้งดึกแห้งแซ่บนะคะพี่น้องค่ะเคยขอโทษขออภัยอีหลีมือนี่ เขาบ่มีสอมตีว่าสอมเขาเบิด ส้มตำเป็นเผ็ดยั่วๆพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นการอยู่การกินของคอยเป็นเม็ดพักมีซีใบเพราะฉะนั้นความผอมของเขาบ่ต้องห่วงพี่น้องค่ะบ่ต้องยานอ้วนแต่อย่างใดนะคะเขาบอกข่อยมียาดี ดองหากัน
นะก็ จะไปหาแต่ว่ากินเอามันมากิน
แต่มันเนี่ยตัว อันยาอยู่หลังตู้เย็น
อะไรล่ะ
กองสีดำกินแล้วบ่อ้วน บ่เองเลงอวบอึมเป็นตะสี พริกกะเลียงพะนะโอ้ย
มันมีดอก
เดี๋ยวเราขอยซิมกันมามันสิพ่อน้ำป่าบ่ ขาดอะไรคือที่พรสนะคะ
ขอขอบคุณผู้รับสนุนและการรักที่พอโหลดนะ
ขอบคุณสนับสนุนรายการหลักทิพรสเค็มได้เค็มดีเค็มถึงหีถึงไตค่ะ เพราะฉะนั้นขอกสิมาไปทางในภาคเกษตรผู้ใดซีเมนต์กับซาม เธอดับพักก็ลูก
ได้ได้
ค่อยขอเน้นคำยังไงให้มุตจะได้เห็นเนาะการอยู่การกินเขาไม่ได้กินน้ำผู้บ่าวเขาก็ต้องกินคำยังไงนะคะ
กินน้ำลายกินยังไงสาธิตวิธีการกินน้ำผู้บา
กินน้ำผู้บ่าวก็กินเป็นตำหุ้งเด็ดเด็ดเส้นเดียวน้อยๆ
กินทีละเส้นนี่ตัวเองเขาเผ็ดนะดูให้เขาหน่อยไปตรง
ดูจะได้ว่าเป็นหน่อยปอสองเมนู
เขาก็มาลอยเอาตอนปลา
กล้ามอีปูกับยำลงไปเลยเด้อบ่ต้องยานแขวแตกเขาบ่ได้ขอบฟันคือจังซุ่มฟันขาวกับเทยเถ่า <laughs> อืม มา อย่างตายออก สมเนื้อสมหมูข่อยกันยังสมคือเก่าเนาะพี่น้องเด้อเขาไปซื้อสั่งเขามา สมหมูนี่ห่อย่างดี กินดิบบ่เป็นอย่างพี่น้องที่กระตือขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนากะเสียใจด้วยนะคะ คอยบีมากินเด้อสมเนื้อ สมเนื้อนะคะ พริกหน่วย อืม อ้าว สมเนื้อ ตามด้วยพริกหน่วยนะคะจะเลิศมาก อืม สมเนื้อตามด้วยพริกหน่วยจะเลิศมากอีกรอบนึง
แค่ขาดพอดีไม่บิดแล้ว
พี่น้อง อ่ะ อืม บ๊อบเพจพี่น้อง <laughs> เป็นยังไงคะ แหนมหมูไม่แม่จากฮอแม่จะกินโชว์ อยากใส่มืออยู่พี่น้องแต่ว่าเขาท่านได้ตัดเล็บแล้วมันสิเขาไปอยู่ในซอกเล็บมันสิเหม็นแม่ย่ามันเนี่ย บ่สาใจแม่ป้า มา บอกพื้น บอกพื้นนี่แหละซุ่มนี่
ตุ้มใด
ผู้ใดเขามาเมืองเติมเขาจะบอกพื้นซุ่มนี่ซุ่มใด บ่มีผู้ใดเขามาเมืองเลยล่ะ
ถ้ามาปืนแมว
มา
เริ่มดู
ยับปากว่าพื้นเลยว่าข่อย
ไปอี
ข่อยแซบอยู่ ต้มไก่บ้านเด้นี่พี่น้องอืม
ว่าเผ็ดดีแต่แสบด่าแพ้เพิ่ม
ขอน้ำเนี่ยบ่ไหวขอเป็นเอาน้ำมะนาวนะคะน้องเติม
ได้จ้า
แก้วพี่ต้องกินในบ่อน้ำ
ฮะ
แก้วพี่ต้องกินในบ่อ
อันไหน
แก้วที่ชงเว
ไม่ได้
พี่น้องน้ำยาล้างตำบะฮุงย้ำเมื่อคืนนี่อย่ากินข้าวเหนียวเดี๋ยวมันจะง่วงนะคะสวัสดีเจี๊ยบ ว่ามันใจมากผู้นั้นมากผู้นี้ยังเลยคือป่ารถนี่เพื่อสิเป็นหมอกระซามเด้อกัดคือเก่านั่นล่ะ พอเด็กมากผู้นั้นผู้นี้ละรอดอกซุ้มเก๋เขาบ่มากดอกแล้วบางหนาคือปลาหมึกนี่ ตามด้วยพริกหน่วย ว่าสิบ่จับแล้วเดี๋ยวนี้
พริกกะเหรี่ยงพริก
อย่ามากระแดกอีกัดพริกกะเหลี่ยงพะนะ
จอครับ
มาพริกน้อยน้ำบ้านวางสิ
พริกหนุ่ยไหม
พี่น้องมา อ๋อ
อ๋อพริกอ๋อหรือเปล่า อะไรกันบ้าง
พริกดิบก็ซื้อกันได้ดอก
พี่สัตว์กินตลอดปะนะ
กินได้ไงล่ะอีเจี๊ยบเขากินเป็นเวลาจ้า ว้าว
เออ
อันขอโทษนะคะพี่น้องเมื่อกี้เสียงอึงห้องฝนมันตก พี่น้องมา โอ้ยทั้งฟงลง คอยเพชรพี่น้องเพราะฉะนั้นการอยู่การกินของคอยมันก็คือสิห่วงผมอยู่พอสิเดสาผมและหัวมัน
พี่มินมาแล้ว
พี่เมม นกยูงอย่ามาสะล่อน้องอ้วนน้องดากต้น ข้างมันอย่างอีบูบผุนมันห้องอกอกอยู่ผุดผัวมันสี่ดากมันอยู่อันบ้านหมิงนั่น
ถ้าใครพูดหอหอฟิวเจอร์บ้านหมิงนี่คือแก่มาก
ผักเกษตรนี่ก็เน้นลงไปเลยพี่น้องอ๋อเขาเพลเขาบ้าไหวแล้วเติ้ลเติ้ลแม่บ้าไหวเปิดแอร์ให้แม่นะอ๋อ พี่น้องอ๋อ อย่างตายก็ออกนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นอาหารอีสานมันเลิศล้ำทำกินนารีสีมังแอมโบราณ
เขาสวนกวางแล้ว
อืม ตำหงลานคอยเขาตำมาให้ แม่เอามาให้
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักแม่เนียนนะครับ
แม่คอยแม่จำเนียนค่ะ ดังงามหลายขอบคุณหลายพี่น้องเอแม่คลินิกนะคะ เสริมจมูกไม่ผิดหวัง สวยสร้างได้
ที่
ที่โม
ที่หมด ขอบคุณเด้อ
อืม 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 เลิศ อยากป่ะพี่น้องอืม
แก้วใบเก่า
ต้มไก่บ้านอืม
เวลาพอแล้วจะสิจัด จัดยุบ อุ้มไม่หลดเนาะ
เอาก็อิ่มได้จ้ะ
เด็กใดจะไหนบ่ท่านก็เลยว่ากันเด้อค่ะ
ขาดอะไรขึ้นหน่อใหม่นะคะ ขาดอะไรคือค่อยฝรั่งหน่อใหม่บานเฮา ภาพเบลอใช่ไหมคะ
ไปลอกพิษบอก
ภาพมันเบลอหรือว่าเธอไม่ชัดเจน
เห็นแต่กระเทยเว้ย
สะดุดใช่ไหม
จะเสียว่าจังไหน เอา
ขอโทษ
เน้นเปรี้ยวหมูนา
ฮะ
มาเยือน
พี่น้องเน็ตว่าดีเตียง สาวยักข้าว
ได้ใจห้อนมาดู
แล้วใจห้อง
เมืองคอน
อืม
อืม เลิศ เปรี้ยวหมูเปรี้ยวโค้พร้อมทรง นะพี่น้องเป็นแพ็คอืม แล้วน้ำที่เขากินนี่เป็นน้ำบักนาวบ่อ้วนเด้น้ำมะนาวโซดาซึ่งไม่อ้วนขอแก้วเดี๋ยวบ่สูมีแก้วอย่างเหลือบ่
เอามาว่าง
บอก
เอามาโหลดแก้วอันเปื้อนๆก็เอามาโหลด
บ่มีใด
ก็ยังต้นต้องลานเดี๋ยวเป็นสู้เสร็จต่อ
เอาไม่เป็นน้ำแข็งตี ข้าวหนึ่งกินโซดา โมอยากกินปากมาทำไมแซ่บลาย
อย่าเอามาล่อหนูนะ ถ้าหนู
เอิมเอิม
เพิ่มไม่รู้
นี่จะเป็นน้ำที่อร่อยนะคะเป็นน้ำมะนาวเพราะฉะนั้นอย่าไปเน้นโค้กเลยนะคะพวกน้ำแดงมะนาวจะเป็นผสมกับโซดามันจะแบบว่า ช่วยเราเป็นอ๋ออะไรครับพี่เติ้ลระบายด้วยนะคะ
เป็นสีและเป็นลาย ดาวมันแค่ตากลมของยา
เฮ็ดหนังยูเอเมคลินิกพี่น้องมึงด้วย สวยสร้างได้ไหม ยงสร้างได้ ไม่ใช่ยงสร้างได้ไหม คอยยุเกาหลีพี่โม่ ไปทางไหนไปเกาหลีเมื่อกี้กันเลิศขากยังว่าหนาวขากอยู่ยังว่าอยากอยู่เมืองเขาแต่ว่ากับเขามันบ่ถือปากมันจืดโพดปะ
ที่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันละที่ป่าบอกว่าในงาน
กี่ปูหนึ่ง ปูนาหนึ่ง หน่อไม้ปักกี้ อยู่บ้านเขาเบื่อจะได้อยู่น่ากิน
จากนั้นเขาชวนเขามาที่ฉันพาเขารีบไปบ้านมากินนะ
เลิศ
พ่อแม่เขาก็บอกจังสารเขามีการมีงานอยู่ที่
พูดอะไรมาอย่าง
ทุกเปรมน่ากิน
เปรมน่ากินจังคนสวยทำไมน่ากินจังเปรมกูสิน้ำไปเหยียบปากมึงเด้
น่ากินจัง
ความเร็วดอกมาพออะไรถึงซุ้มพ่อแม่สาบเสื่อม
เปรมมึงก็จะเหยียบปากบอ จมูกสองอาทิตย์นะพี่น้องกำลังเข่าดี
โตเพลินใจปล่อยเขา
สโลป สวยอัมบัจจราภา <laughs> โอ๊ยสมหน่อยจะก่อนมาสันแม่คืออิ่มอ่ะ โอ๊ยขอบคุณกระแซบพักกระเสกกระแซบ พี่น้องเออ ต้มไก่บ้านเด่นลงไปเป็นตอน
แฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืน ตาวันขึ้นฟ้าเบิกหกโมงตรง หรือรถเก๋ง
ตัดปีกจมูกเท่าไหร่คะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตัดปีกจมูกอยู่ที่หมื่นสองค่ะผู้ใดดังมึมนะคะดังกว้างๆผู้ใดให้ดังหูดังบนตอทำมูบนี่ก็ไปตัดออกซะ ดังปึ้งปึ้งสละหายใจแมงวันเขาไปขี่ใส่ได้ไหม สร้างว่า บางใดอันอีหยังก่อ อีเป่า
ไปหยิบเปล่า
ตัดปีกจมูกหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะโอ้หนึ่งหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทค่ะผู้ดังมึมๆก็ไปตัดออกซะแล้วเบื้องดังพันประสันโอ้ยมันเป็นทำหมวกเหลือแต่เสียโค้งเขาไปอยู่ในนั้นต้นนั้น
อายได้คนที่สุขกันเราออกมาจะเป็นผู้โตโซดินสังเดียว
เกี่ยวกับบอกราคาออก โอ้ยสะอึก พี่น้องแซ่บหลายอาหารมื้อนี้เนาะอืมอยากจะฝากพี่ฝากน้องนะคะเพราะว่าจะเป็นส้มเนื้อส้มหมู แบรนด์ชื่อว่า เปรี้ยวหมูเปรี้ยวโคน้องโมสาวค่ะพร้อมส่งนะคะและก็พริกหน่วยนะคะเป็นของหนึ่งตำบลพ่อเพียงเลียงอำเภอนะคะพี่น้องคะบนเป็นได้พักเกษตรนะคะของคุณแม่จันสี หนึ่งตำบลพ่อเพียงเลียงอำเภอช่วยเกษตรกรเราไม่จนแน่นอนค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำปลาที่พรสเข้มได้เข้มดีเข้มถึงหีถึงไส้เป็นโรคไตตรวจที่โรงพยาบาลสี
ขอบคุณเดียว
ขอบคุณนะคะหน่อไม้ต้มจากคุณแม่หมายลูกชายเป็นเอดถึงได้ต้มหน่อไม้ขายไปปัวกันนะคะ <laughs> โอ้ยเอาคุณสิมาล่ำบะนี่ <laughs> อ่ะพี่น้องซันนี่เด้อค่ะเด้อบีเด้ออยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีนอนสี่กันกับผัวฝนตกฝนยังสี่กันคือกบคือเขียดดีเด้อพี่น้องเออเออ